อืม ยังเป็นลอร์ดไนมอนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับบอสตัวนี้ ในการเล่นรอบที่สอง ยังไม่ต้องใช้ซูซานโนมอนก็ได้ เราเอาแค่ Beast Spirit น่าจะไหวอยู่ เพราะว่าเลเวลเราเยอะแหละ อ่า อืม จำไม่ได้อ่ะ pattern ลอร์ดไนท์มอนเป็นไงวะ <laughs> เออสุ่มๆไปแล้วกัน อือหือ เดี้ยงครับแบบนี้ เราอะเดี้ยง อื้อหือ เปลี่ยนตัวเลย ใช้ตัวอื่นไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะ อ่า ให้มัน ให้มันแบบเห็นชัดๆหน่อย อืม ลองโจมตีแบบ Energy ดูสิ นะ ลุ้นแล้วครับ อ้าว ของเราแรงกว่า ลองเสี่ยงดู มันคงไม่ Energy สามรอบหรอกมั้ง อืม อ่า ฟ้าบเรียบร้อย อืม ชนะไปแบบง่ายๆครับ ไดนัสมอนเหรอ อืม อืม เอาอันไหนดีวะ เอานี่เลย นี่ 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 เอ็กซ์ต้าเลย ดูซิว่าปล่อยถ้าไม่ตายเป็นไง ฟ้าบ อ่า โต้กัน เอ้า โห ของเขาแรงกว่า นี่ขนาดเลเวลของเราหนึ่งร้อยแล้วนะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ โห โอ้ไปไม่เป็นเลยอะ <laughs> เอาไงดีวะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่โจมตีซ้ำ มันก็จะเหลือพุ่งชนกับ Energy เสี่ยงดู อือหือ ต้องคืนร่างแล้วแบบเนี้ย ไม่ได้ ไม่งั้นตายแน่ มา โอ้โห ถ้าจะรู้ทางกันขนาดนี้ จะสู้ยังไงเนี่ย อือหือ วาย วาย เอาไงดี เอาไงดี <laughs> ไปไม่เป็นเลยครับตอนนี้ผมบอกตรง งั้นเดี๋ยว เอา Imperial Dramon มาสู้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังพลาดอีกเรายังมีโอกาสใช่ไหมเพราะเรา Evolution เป็น Paladin Mode ได้ โอ้ แพ้แก อื้อหือ โดนอีกแก อื้อหือ นี่เราเข้าไม่ถึงบอสเลยเนี่ย เอาตรงๆ อื้อหือ โอเค อย่างน้อยยังแปลงร่างสำเร็จ รอบนี้เอาอะไรดี อืม งั้นผมลองโจมตีแบบธรรมดาแล้วกัน อ่ะ เข้าละ โดนสักที หืม หกร้อยอ่ะ โอ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย อือหือ โอ้ย ปล่อยลูกธรรมดามาสู้ โอ้โห หนักทางได้หมดเลย โห ตั้งแต่ตีมานี่เรา เรา เราตีเขาเข้าแค่ครั้งเดียวแล้วเนี่ย โอ้โห ไปไม่เป็นเลยอ่ะ อ่ะ โอเค ยังถูก ยังถูก คือเราต้องโดนอีกสองครั้งนะครับ รอบนี้ลอง โจมตีแบบธรรมดา Energy นะครับ ปั๊บ อ่า ของเราแรงกว่า นี่ไง โดนเขาให้ เหลือหกสิบครั้งเดียวครั้งเดียว เราถ้าครั้งใดเราต้องปิดฉากสวยๆเลยเนี่ยเราใช้สปิริตโหประมาทนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร มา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  นี่เลยนี่เลยนี่ จัดเลยครับซูซาโนมอน นี่นี่ จัดไปทำให้ตาย อ่าโต้กันของใครจะแรงกว่ากัน นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ เรียบร้อยเนี่ยซูซาโนมอนปิดฉาก